หางผือ หางผือ หางผือเดินสายเด้อ มื้อนี้มีหางผือเดินสายมาจาก มาแต่ไสเนี่ยครับ มาแต่โพนสวรรค์ครับ หางผือเดินสายมาไกลเด้อ จับเวลาเด้อ
จับเวลาให้
มากลับไปไหม
ราคา 45 50 ว่าซั่น
โอ้ย บางนี่อย่ามาอีกนะ
เรียบร้อย ขึ้นค่อยๆ ขึ้นค่อยๆ
วิ่งแล้ว
อยู่ไสล่ะ
แก่ขึ้นต้องบางนี่นะ
เสียแล้ว เสียแล้ว เสียแล้วแหละ
โอ้ ผ่าน ผ่าน
นั่นเด้ แม่นของเขา
เอานอนครับ มาดีบ่สักครับ
นอน นอน
เออ
20 แล้ว
โอ้ คุณน่ะ
เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ นี่ครับ
ฮอดพุ่นผุนต้นเนี่ย
นี่แหละผู้ใดเอา พวกนี้หมดก่อนเอาอ่ะ หรือผู้ใดเอา เจ้า
ไม่กูแปด ได้ทุนขึ้นมา โอ้ย ใครก็เสียตัว ผมว่าเสียช้ามากเลย